สวัสดีครับ สวัสดีนะนะสายล่าสายซุ่มทุกท่านนะ วันนี้พบกับช่องน้าเหน่งจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาวันนี้น้าเหน่งมีหน้าไม้หาปลาตัวท็อปมานำเสนอนะ ตัวนี้เป็นพันท้ายไม้ประดู่นะ งานไม้สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นรุ่น B12 นะครับตัวนี้จะเป็นไกกล่องแบบมีเซฟนะรางเป็นอลูมิเนียมยาว 120 เซนปีกสแตนเลสความยาว 45 ตัวนี้ทิ้งปลาย 35 ช่วงชัก 70 นะลูกค้า นี้ราคาอยู่ที่ 1,499 บาท มีทั้ง 1 ระบบและ 2 ระบบนะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจสามารถแจ้งชื่อที่อยู่หรือ add ID Line เข้ามาได้เลยนะ หรือถ้านาๆคนไหนสนใจรุ่นอื่นที่เป็นพันท้ายไม้ประดู่เน่งจะขึ้นรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ